เก็บตกเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นหลังอินเตอร์ไมอามี่ไปอุ่นเครื่องที่ฮ่องกงอินเตอร์ไมอามี่หลังจากเสร็จภารกิจที่ซาอุก็บินไปฮ่องกงทันทีนะครับไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนกันเลยซึ่งที่ฮ่องกงนี่นะครับก็เรียกได้ว่าได้รับการต้อนรับอย่างล้นหลามนะครับคนเนี่ยเยอะมากแล้วดูตอนซ้อมนะครับนี่แค่ตอนซ้อมนะมีคนมาดูเมสซี่ซ้อมเนี่ย 40,000 กว่าคนครับโอ้เกิน แล้วก็มีรายงานออกมานะครับว่าแฟนๆเนี่ยยอมที่จะจ่าย 580 ถึง 780 ดอลลาร์สหรัฐเพื่อที่จะมาดูอินเตอร์ไมอามี่ซ้อมครับซึ่งคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 20,000 ถึง 27,000 ปลายๆเนาะก็เรียกได้ว่าเป็นจำนวนเงินที่สูงมากๆเลยนะครับและตอนซ้อมเนี่ยก็มีแฟนๆเนี่ยวิ่งลงมาในสนามเยอะมากเลยนะครับหลายคนเลยแต่มีคนหนึ่งครับที่โชคดีมากๆคือคนนี้ครับใส่เสื้อบาร์เซโลนาลงมานะครับแล้วก็ได้ลายเซ็นจากเมสซี่ไปเขาก็คารวะใหญ่เลยครับนอกจากนี้ก็มีเรือนะครับที่ Adidas เนี่ยโปรโมทก็เป็นรูปเมสซี่ขนาดยักษ์เนาะพร้อมออกไปตามหาวันพีซแล้วล่ะครับขนาดเนี้ยต่อมานะครับที่แฟนๆแชร์กันก็คือ Lamborghini สีชมพูนะครับป้ายเนี่ยเมสซี่และก็หมายเลข10นะครับถัดมาครับเกมนี้แบ็คแฮมรวมถึงเจ้าของร่วมคนอื่นๆนะครับอีก2คนก็มาชมเกมด้วยนะครับแบ็คแฮมก็เพิ่งตะลอนโปรโมทรองเท้ามาเนาะมาที่เซ็นทรัลเวิลด์เสียดายมากเลยครับผมก็อยู่แถวๆนั้นพอดีอะไม่ใกล้ไม่ไกลแหละแต่ลืมเช็คข่าวก็เลยพลาดไปถัดมานะครับดูวันแข่งขันจริงครับนัดนี้นะครับตาต้ามาติโน่ในที่สุดก็เปลี่ยนจากหลัง 5 มาเป็นหลัง 4 นะครับเกมนี้ก็มาในระบบ 4-3-3 เนาะผู้เล่นส่วนมากก็เป็นตัวสำรองเลยครับแต่มันจะมีอยู่คนหนึ่งครับที่ได้ลงตลอดก็คือแกรดเซลนะครับได้ออกสตาร์ทตลอดนะครับและหลายตำแหน่งด้วยไม่ว่าจะเป็นแบ็คขวากลางขวาล่าสุดก็ไปอยู่ปีกขวาแล้ว <laughs> เป็นในทุกอย่างแล้วจริงๆนอกจากนี้นะครับเกมนี้โรเบิร์ตเทเลอร์ก็ได้รับโอกาสลงเป็นตัวจริงนะซึ่งโรเบิร์ตเทเลอร์ผมก็บอกหลายครั้งแล้วนะว่าน่าจะลองให้โอกาสเขาดูเนื่องจากซีซั่นก่อนก็ทำผลงานได้ดีนะครับแล้วก็เล่นเข้าขากับเมสซี่ด้วยนั่นแหละครับเลิกใช้หลัง 5 แล้วก็เอาโรเบิร์ตเทเลอร์เนี่ยลงมาเติมหน้าเนาะซึ่งเกมนี้ก็ทำผลงานได้ดีนะครับปั่นเข้าไปสวยมากเลยอะและเกมนี้โรเบิร์ตเทเลอร์ก็ยิง1จ่าย1กาปาน่าก็ยิง1จ่าย1แล้วก็ซันเดอร์แลนด์ก็ยิง1จ่าย1นะครับและอีกคนก็คือไรอันเซเลอร์นะครับยิง1จ่าย1เหมือนกันแหมคงคอนเซปต์กันจริงๆและเกมนี้สตาร์ดังที่ถูกส่งลงมาก็จะมีแค่จอร์ดี้โอบาและก็เซคิโอบุสเกตเนาะถูกส่งลงมาในนาทีที่62และโคตรปั่น luis Suarez อะวอร์มนานมากนะครับวอร์มแล้ววอร์มอีกจนหมดเวลา ส่วนเมสซี่ก็ชัดเจนครับไม่ได้เปลี่ยนชุดมากะลงเลยโค้ชก็อยากจะพักเขาแหละแต่อีกใจนึงก็แอบเห็นใจแฟนๆเนาะมากันตั้งเยอะแต่ก็เข้าใจทั้งสองฝ่ายเนาะและก็มีช็อตฮาๆให้เห็นด้วยนะครับนี่ VIP จัดเลยแต่ระวังหน่อยนะ โอ้พลาดนิดเดียวเนี่ยเรียบร้อยเลยนะครับแหมดูช่องทางธรรมชาติมันก็จะเสียวๆหน่อยเนาะและหลังจากจบเกมอินเตอร์ไมอามี่ก็ฉลองชัยนะครับฉลองแรงไปหน่อยสะดุ้งกันทั้งทีมเลย คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสถานีต่อไปก็คือ Japan ญี่ปุ่นนั่นเองเจอกับวิสเซลโกเบนะครับเกมนี้ผมว่าเมสซี่น่าจะได้ลงนะอีก3วันอ่ะคือไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนกันจริงๆอ่ะคร่าวๆก็ประมาณนั้นเนาะสุดท้ายนี้สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ผมด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเจอกัน